ครับ หลังจากที่เราลองชิ้นที่ 1 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการตั้งค่า speed แล้วก็ ความเร็ว speed แล้วก็ จำนวนรอบนะครับ ก็ตู้แรกเนี่ยใช้ระยะเวลาไป ค่อนข้างนานมากๆประมาณเกือบ2 ชั่วโมงได้ โดยตัดไปประมาณ100กว่ารอบนะครับ ในตู้ที่ 2 นี้นะครับ เราก็ทำการเซตค่าใหม่นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามันเริ่มจะขาดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็คือตัดไปยังไม่ถึง 50 รอบเลยนะครับผมโดยคราวนี้เราเปลี่ยนการตั้งค่านะครับ ใหม่เป็นนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น speed ที่ 2,000 มิลลิเมตรต่อเมตรแล้วก็จำนวน รอบนะครับ ก็คือ 50 รอบตอนนี้ยังไม่ครบ100%นะครับ ก็คาดว่าประมาณสัก 30กว่ารอบ 40 รอบได้ตอนนี้นะครับ ก็ชิ้นงานก็เริ่มจะขาดแล้ว ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะขาดเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ก็ตอนนี้เราก็หยุด stop ได้เลยนะครับ ตอนนี้ชิ้นงานก็จะสวยงามแล้วก็ไม่ต้องมาทำการเซตใหม่หลาย ๆ รอบนะครับ ตอนนี้เราก็น่าจะ stop ได้นะครับ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูชิ้นงานกันครับ ตัวนี้มันก็จะ ค่อนข้างงานน่าจะคมกว่าเดิมเยอะ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เรียบร้อยตัวนี้นะครับนี่ สองตู้นะครับ ตู้แรกเนี่ยลองผิดลองถูกนะครับ ตู้ที่สองก็ตั้ง speed ใหม่นะครับ ก็พบว่าเร็วกว่าเดิมงานชิ้นงานได้ไวกว่าเดิม แล้วก็ชิ้นงานก็จะคมกว่าเดิมด้วย เพราะว่าตู้แรกเนี่ยพอมัน stop ปุ๊บเนี่ย มันก็จะต้องมา set origin ใหม่ตั้งค่ากันใหม่นะครับแล้วก็สั่งให้มันเริ่ม run ใหม่นะครับ ความคมมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตู้สองก็หลังจากที่เรามีประสบการณ์เพิ่มขึ้นเราก็ได้ความไวรวดเร็วแล้วก็ชิ้นงานสวยงามขึ้นครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ